สวัสดีครับพี่ๆครับ สวัสดีพี่ๆทุกคนเลยนะที่เข้ามารับชม ต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะครับพี่ๆที่เข้ามารับชมวัตถุมงคล หลวงปู่หงหลวงปู่เจียมของผมนะครับ หมีรังสรรค์ตอนนี้ผมได้หลวงพ่อไปมานะครับ หลวงพ่อไปรุ่นสี่นะครับเนื้อทองแดง มาให้พี่ๆได้ชมกันนะครับ วันนี้ผมได้มาประมาณ สามสี่ องค์นะครับ อันนี้เป็นเนื้อนวะนะครับพี่ๆเนื้อนวะกล่องสีชมพูนะครับ นี่เนื้อนวะนะครับ ผมได้เนื้อนวะมาหนึ่งองค์นะครับ พี่ท่านไหนสนใจก็อย่าลืมนะครับ ทักมาได้เลยนะ รุ่นสามรุ่นสี่เนื้อนวะนี่ตกไปองค์ละหมื่นสองหมื่นแล้วนะครับโอ้สองสามหมื่นแล้วนะครับ อันนี้เนื้อทองเหลืองนะครับ เนื้อทองเหลืองก็ตกไปองค์ละหมื่นกว่าแล้วครับ รุ่นสามนะ แต่ผมได้มาแบ่งปันเผื่อพี่ๆได้ชอบกัน มาลงให้พี่ๆได้ชมกันใน YouTube นะครับ เผื่อพี่ๆสนใจกันนะครับ เผื่อพี่ๆสนใจกัน และนี่เป็นเนื้อทองเหลืองนะครับ นี่ของเดิมๆนะครับ รับประกันแท้นะครับ ใครสนใจอย่าลืมรีบจองไว้ โอ้รีบรีบเช่าหาวัตถุมงคลหลวงพ่อไปว่าได้เลยนะครับ ผมอยู่พระรามสองเด้อพี่ๆใครอยากชนมือก็มาหาได้ นี่เป็นเนื้อทองเหลืองเหมือนกันนะครับ เนื้อทองแดงผมมีองค์หนึ่งเนื้อนวะผมมีสององค์ แล้วก็เนื้อทองเหลืองผมมีสององค์ ใครอยากได้ก็รีบๆเลยนะครับ ช่วงนี้ ราคายังเบาอยู่ รีบๆเลยนะครับ รีบๆเลย นี่ผมได้เนื้อทองเหลืองมานะครับเนี่ยเนื้อทองเหลืองมีสององค์ ใครอยากแบ่งไปบูชาตอนนี้ผมก็แบ่งอยู่ที่ยังราคายังไม่แพงมากนะครับ ก็จัดไปเลยนะเนื้อทองเหลืองสององค์ สนใจสอบถามกันเข้ามาได้นะครับ M W E หนึ่งสี่หนึ่งเก้าเก้าหนึ่งนะครับ ไอ ดี ไลน์ นี่เป็นเนื้อนวะ อันนี้เป็นทองแดงนะครับ เป็นทองแดงหลวงพ่อไปครับรุ่นสี่ สิบปีสร้างครั้งหนึ่งนะครับ หลวงพ่อไปสร้างหนึ่งแสนองค์เหลืองทองแดงก็สร้างแสนกว่า ทองเหลืองสร้างแสนกว่า เนื้อนวะสร้างหกหมื่นกว่านะครับ รุ่นฉลองสมโภชโบสถ์หนึ่งร้อยปีนะครับ ชื่อดีเด้อพี่พี่พี่ท่านไหนสนใจสอบถามนะครับในด้านหลังนี่เป็นหลวงปู่หงครับ เป็นคุณแผนหลวงปู่หง ใครอยากได้ก็สอบถามเข้ามาได้ยังแบ่งปันเบาๆอยู่เด้อครับพี่ ใครอยากได้รุ่นไหนก็สอบถามเข้ามาได้นะครับ เอ ดับเบิลยู อี หนึ่งสี่หนึ่งเก้าเก้าหนึ่งครับผม เจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับพี่ๆ